สวัสดีครับผมแอดมินเพจก็กูติดเกมนี่วันนี้ก็มาเจอกับซีรีส์สาวอ้วนที่ผมสร้างขึ้นมาใน GTA V นะครับเราก็ไปติดตามชมชีวิตของเธอกันเลย วันนี้เราก็มาที่ชายหาด เดินดูชีวิตของคนอื่น กินสตาร์บัคเหรอ
¡Qué mamada!
ฮะ ฮะ
Oh no, I'm so sorry.
ฮะ ฮะ อุ้ยนั่นไงมีหนุ่มด้วยเราเดินเข้าไปลองจีบดูแล้วกันดูดบุหรี่อยู่
This is just work, okay?
เมื่อไงคะหนุ่มหล่อ ขอเบอร์หน่อยได้ไหมคะ กดมือถือขึ้นมาปึ๊บ กดมือถือขอเบอร์ได้ไหม
Whatever.
เฮ้ยเฮ้ยทำไมหนีอ่ะ เอา เฮ้ย หนีเลย อะไรวะ คนนี้แล้วกัน ยืนดูดบุหรี่ คน
Jesus Christ!
เฮ้ยโหคนนี้กล้ามสวย คุณคะขอเบอร์หน่อยได้ไหมคะ ขอเบอร์หน่อยได้ไหมคะ ขอ เบอร์นะคะคะ
Hey, what? You blind asshole?
อ้าวเฮ้ยด่ากันอย่างนี้เลยเหรอ
You are so dead!
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
I can't believe I'll fuck you up, no problem.
แกจะ มาขอเบอร์ แกมาขอเบอร์
Whatever. Oh yeah, that's how it's done.
เฮ้ย แกมาแค่มาขอเบอร์
I'll fuck you up, no problem.
ทำไมอ่ะเฮ้ย โอ้ยโดนต่อยเฮ้ยมาขอเบอร์มาขอเบอร์เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยใจเย็นดิไม่เอาเฮ้ยเฮ้ย
Douchebag.
เฮ้ยมาลุมด้วยมีผู้ชายมาลุมด้วย
Dude. Damn. Some fucking people just can't be taught.
เฮ้ย ชีวิตนี้แม่งโคตร บัดซบเลย ทำไมอ่ะแกมาขอเบอร์อ่ะ นะ กล้ามสวยแบบนี้ขอเบอร์ เห็นเซลลูไลท์ที่ตูดหนูไหม ดูนมหนูสินมใหญ่นะ เฮ้ย ขอเบอร์หน่อย
Jesus!
ขอเบอร์หน่อย
I'll fuck you up, no problem.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Seriously?
มาต่อยอีก แล้ว
You saw that shit.
ช่วยด้วยสิช่วยหนูด้วยสิ โอ้ย อะไรวะทำไม โดนต่อยตายเฉยเลยอะแค่จะมาขอเบอร์เองอะ ไม่ไหวแล้ว นะ
I just need to lose 50 pounds, then next up, Vinewood.
อะไรเนี่ยมันพูดว่ามัน
That's inconsequential.
เพิ่งลดน้ำหนักไป50 ปอนด์ ทำได้ไงวะ บอกกูมั่งสิ บอกฉันมั่งสิ ได้ไหม ฉันขอคำแนะนำหน่อยโหทำไมต้องหนีด้วย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ โอ้หนีกันไปอีกแล้ว ชีวิตแม่งรันทดจริงๆ โอ้ ทำไมมีแต่คน แอนตี้เรา ทนไม่ไหวแล้วนะ ป่ะ นี่ไงเจอผู้ชายแล้ว ขอเบอร์หน่อยได้ไหมคะ คุณหล่อมากเลยค่ะดูกล้ามล่ำแต่งตัวดีมากเลยค่ะ นี่มีไว้หนวดด้วยขอเบอร์หน่อยแล้วกัน ขอเบอร์หน่อยแล้ว
Keep your fucking eyes open, why don't you?
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะขอเบอร์หน่อย
Okay, you fucking pussy. No problem.
ดูนมฉันสิสักด้วยนะอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
Come on.
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ แม่งเอ้ยทำไมมีแต่คนเกลียดเรา
Get lost, asshole.
มีแต่คนเกลียดเราใช่ไหม ไปฆ่าแม่งเลย จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมฮะฮะ มีปัญหาใช่ไหม แม่งเอ้ยมีแต่คนเกลียดเราฆ่าแม่งกันหมดเลยแล้วกัน ทำไมทำไม ฮะฮะเกลียดฉันได้ไหมเกลียดฉันได้ไหม ผอมหุ่นดีนะใช่ไหมใส่บิกินี่เหรอหุ่นดีนะใช่ไหมเอาไขมันออกไป หุ่นดีใช่ไหมหุ่นดีนะใช่ไหม ไหน ใครอีก หุ่นดีนะใช่ไหม หุ่นดีนะใช่ไหม นี่นะพาแฟนมาเหรอจีบไม่ได้ใช่ไหมเบอร์ขอไม่ให้ ไอ้หนุ่มเล่นเซิร์ฟมันอยู่ไหนวะ ที่มันต่อยเราตาย แค้นวะ ไป ยังไงหุ่นดีอีกคนนึง ไล่ล่ากัน ไล่ล่ากันเอาวิ่งหนี ทำไมวิ่งหนีทำไมวิ่งหนีคนอ้วนไม่ทันใช่ไหม เป้าหมายเรา เป็นผู้หญิงหุ่นดี นี่นะ เหนื่อยเหนื่อย ไปต่อ เราเหนื่อยก็แป๊บเดียวพอ จะเอาใช่ไหม หุ่นดีนะใช่ไหม นี่ไงแว่นหลุด ขอเบอร์จะให้ไหมฮะขอเบอร์จะให้ไหมหนีเหรอหนีเหรอ หนีเหรอฮะฮะ หนีเหรอ หนีใช่ไหม หนีใช่ไหม ไงแม่ง มีปัญหา ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับซีรีส์สาวอ้วนผจญภัยของผมเราก็ไปติดตามรอดูตอนหน้าแล้วกันว่าสาวอ้วนคนนี้จะทำอะไรเป็นต่อไป ก็อย่าลืมติดตามชมผลงานของผมได้ที่เพจก็กูติดเกมนะครับแล้วก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบผลงานของผมก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ